สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูโสอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ค่ะ เมื่อวานนี้ครูโสได้พูดถึงเรื่อง ประโยชน์ของสิ่งแวดล้อม เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีประโยชน์ แต่ว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็มีโทษด้วยนะคะ อยากทราบไหมคะว่าโทษของสิ่งแวดล้อมมีอะไรกันบ้าง พร้อมจะฟังหรือยังคะ แต่ว่าเด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเสียหรือเป็นพิษ หมายถึงสภาพของสิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลงไปจนเกิดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์ ซึ่งเราเรียกว่าภัยพิบัติจากธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม เป็นภาวะที่ฝนตกหนัก การระบายน้ำไม่ทัน พื้นที่ป่าถูกทำลาย ก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ไฟป่า เกิดจากกิ่งไม้เสียดสีกัน รวมตัวกันกับออกซิเจนในป่า เป็นแหล่งความร้อน ทำให้เกิดไฟป่า ทำให้สัตว์ป่าตาย และอากาศเป็นพิษ แผ่นดินไหว เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก เกิดการคดโค้ง โก่งตัวอย่างฉับพลัน ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของพื้นดิน เราเรียกว่าแผ่นดินไหว เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน พายุ คือสภาพบรรยากาศที่ถูกรบกวน มีผลกระทบต่อพื้นผิวโลก เกิดสภาพอากาศที่รุนแรง สึนามิ คือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก การระเบิดภูเขาไฟใต้ทะเล ดินถล่มในท้องทะเล ก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เกิดสึนามิที่ภูเก็ตพังงา จังหวัดอันดามัน มีผู้เสียชีวิตมากกว่า ห้าพัน ศพค่ะ และที่ครูโสได้กล่าวมานี้ก็คือ โทษของสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆ จากการที่เด็กๆได้ฟังโทษของสิ่งแวดล้อมไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามันน่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ โทษจากสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกิดจากธรรมชาติด้วย แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่า มนุษย์เรานี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ อย่างเช่นอะไรเอ่ย อย่างเช่น ถ้าทุกคนเนี่ยหรือว่าเราเนี่ยทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลอง น้ำในแม่น้ำลำคลองที่มันใสอยู่เนี่ยมันก็จะเน่าเหม็นใช่ไหมคะเด็กๆแล้วปลาที่อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ยมันก็จะต้องตายหมดแน่ๆเลยแล้วและที่สำคัญนะคะถ้าเราหายใจเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้กลิ่นน้ำเน่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะเพราะว่าอากาศเป็นพิษค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราให้สวยอยู่ตลอดเวลานะคะด้วยมือเล็กๆของเราค่ะ ดังเพลงที่ร้องว่า มือเล็กๆช่วยกัน ช่วยกันวันนี้ ด้วยใจ ที่อยากเห็นโลกใบนี้ สดใส ค่ะเด็กๆและหน่วยโลกสวยด้วยมือเรานะคะก็จบลงเพียงเท่านี้เด็กๆอย่าลืมนะคะช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโลกเราด้วยนะคะ วันนี้ครูโส ลาไปก่อนค่ะสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ